สวัสดีครับ ມື້ນີ້ຊິມາຕຳໝາກຫຸ່ງໃຫ້ກິນ ລູກບັກໃຫຍ່
ถ้าไปสีก็ตั้งกล้องละไว้อย่างนี้นี่ ถ้าไปสีก็ตั้งกล้องละไว้อย่างนี้นี่
ນີ້ເດີ້ ໃສ່ພິກຂະໜາດນີ້ ໃສ່ພິກສ່ຳນີ້ແຫຼະ ແສບດາກແນ່ນອນ. ทຽມ กระเทียมนะครับ ສາກຫາຍ.
พูดใช่ไหมนี่
อันนี้จ้างมาขูดมะละกอนะครับ
โอ้โห
จ้าง 300 มาขูดมะละกอแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ได้แล้ว 300 เนี่ย
อยู่ที่บ้าน
รวยครับ รวย บ้านรวย แต่กินส้มตำ รวยไม่รวยดูดิ ครกผมยังเป็นพลาสติกเลย ดูดิ ติดอีกแล้ว
ติดแล้วนะครับตอนนี้
ติดอีกแล้ว โอ้ย เอาจัมโบ้ จัมโบ้ไอ้นี่สอง กลางไอ้นี่หนึ่ง ที่เหลือขึ้นหลังรถหมดเลย
จัมโบ้มาสอง
ครับ
อันนี้กลาง
มาครับ
สองกลาง
คลิปนี้จะดูวุ่นวายหน่อยนะครับ
ครับผม
ลุงขัดต้องคิดว่าสีก็ลงหาแน่นอน
คลิปนี้มันจะชุลมุนวุ่นวายนะ โอ้โห ดูดิ พริกกระเด็น เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อใหม่ใช้ชื่อยางดำ ยางดำ ถึงอ้ายสิตัวดำหำแหล่แต่ฮักแท้อ้ายก็มีคือกัน ตำจังใดก็บ่แหลกท่านผู้ชมครับ มาเบิ่งกันดู เบิ่งสิ มันยังไม่แหลก ตำจังใดมันก็บ่แหลก ฟังได้เสียงแล้ว แซ่บบ่แซ่บก็ฟังได้เสียงเบิ่งไหม ซะนี่ก็ยังบ่แหลกอะ
ขึ้นไปเอาปูแล้วยัง
ยังครับ
ไปเอา
พริกอีกบ่ครับ
พี่เฟิร์นติดไปอีกแล้วหนึ่งคนครับผมตอนนี้
พอ พอ พอแค่
ใส่สัก 3 เม็ดก็
ใส่นะ เอาแบบแซ่บดาก
บุญลำเนี่ย
เอาส้มบ่ต้องหนัก
ฮะ
ตักถั่ว บ่ต้องใส่ส้มหนักเนี่ย อย่าไป บ้านก็แยกกันแหละ ไปเอาปูขึ้นมา
มาสุดที่ขาว
ฮะ
สุดที่ขาวใส่พริกไง
ใส่กะ
พริกไทยกะลำนะ
ลำอยู่ แต่มันจะบ่เผ็ด เพิ่นว่าบ่พอ ขอเพิ่มอีกส่ำนี้ ใส่บ่ขาดก็ให้มันรู้ไป อร่อยปากลำบากตูดนี่จ้ะ มันจะแสบๆ จี๊ดๆ
เอาก่อนพี่สี
เอาอีก เอาหลายๆ เลย
กินกันเยอะขนาดไหน
เดี๋ยวสิมารีวิวตอนจบให้เบิ่งว่าตำเสร็จแล้วหน้าตามันจะเป็นจั่งใด นี่เด้อ ขาดบ่ได้ หัวสิไคใส่นำเนาะ ใส่แต่นะเฮ้ย สุดที่บ้าพี่บอลนะ ใส่หัวสิไคนะ บักเขือส้ม บักเขือเทศ ຢູ່ໃສເດຊິເໝືອນບ້ານເຮົາ ຢູ່ບ້ານເຮົາມີຄວາມອາໄສ.
ยูโรบอก ยูโรเก็บเงินได้ 1,000 กว่าแล้ว ตอนนี้ไปไหนแล้ว หมดแล้ว เอาไปไหนอะ อ๋อ ฝากธนาคาร
ธนาคาร
อ๋อ สี่ตัวเน้นๆ จุกๆ อันนี้เขาต้องล้างก่อน
บ่ล้างแล้ว
จุกๆ สี่ตัว
โอ้ ถ้าล้างบ่ล้างนั่นแหละ
มันจะบ่เค็มเลยเนาะ
มันบ่หวาน
ถ้าไปสีจะเอาส้มไปสีแบ่งให้เฟิร์นก่อน
เดี๋ยวเอาปกติเนี่ย
เออ มา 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 เผ็ดได้ เค็มได้ ไม่ส้ม
โอ้โห
มีไข่ตัวน่ะ
นึกว่าปูม้านะเนี่ย
อ๋อ ปูบ่ได้เนี่ย เหมือนปูนาเนาะ
เหมือนปูนา
เออ เหมือน
ถ้าเขาไปดองหวานเนี่ย
แม่น เหมือนปูที่เขาขายเนี่ย แต่ว่าดองหวานเนาะ เปิ้นดองอย่างน้ำตาลกับน้ำปลา
ดองน้ำตาลกัน
อาจจะน้ำตาลด้วย
ดองน้ำตาลอย่างเดียวเลยกะ
น้ำเชื่อม น้ำเชื่อม
ถ้าลองจับปูนามาลองดองคนเดียวบอก
ครับ มันกับไข่มันจะดอง
ก็กว่า บัดนี้เขาบอกว่ามันมีสารนี่ สารในปูอะ ปูมันกินข้าวแล้วข้าวแบบ ข้าวเขาฉีดยา
เปรี้ยวแล้วนะ
ไหน
ปูจากทะเล
อันมาแล้ว
สดๆ จากทะเล
โอ้ สากก็ได้ขายกินหมดกันก่อนเนอะ
หลายคน
ปูหนักแท้
แต่งมันใส่ด้วย เส้นก็หนักนะ เดี๋ยวมีใครเยอะมากเปาะ เป็ด
ตัวบ่เอาน้ำ เปิดน้ำใส่ เปิดน้ำใส่แล้วก็เกลือใส่
ใส่เส้นเนี่ยนะ
แล้วเส้นมันจะกรอบ
อ๋อ ต้องเอาไปนอกน้ำแข็งแล้วพ่อมันน้ำตาล
อันนี้ชูรส
ลองไปวานตัวกำตัวหยิบแก้วชาตามือให้พี่ใบ แค่เยจีมันสั่งหาตาสวย
น้ำปลาร้าเจ้าเก่า แม่บุญล้ำฝาแดง อร่อยแซ่บเวอร์
แล้วก็ใส่เป็นถั่วด้วยอ่ะ
ใส่เป็นตัวเลย
ก็ใส่เป็นตอน
ยี่ห้อนี้เด้อ เจ้าของเดียวกับไผ่พงศธรนี่ แซ่บ
จะโดนลิขสิทธิ์เหรอ
ไม่ยากลิขสิทธิ์ เดี๋ยวของเฮาก็มีเด้อ น้ำปลาร้าอย่างวะ บ่ว่าดีกว่า เดี๋ยวเมียด่า สองปาดเข้าไป สามปาดเข้าไป จวด คน คนเข้าไป คนเข้าไป เอาล้างออกมาเลย เส้นก๋วยเตี๋ยวนะ โอ้ย จ้างมาบักแพงนะ ค่าแฮงนะ ว้าวเลยแม่ <laughs> จ้างมาคูดมันก็เต้น 300 เลย <laughs> คูดแล้วเราก็กลับเลยเด้อ
แรงค่ะ แรงมาก
ฟ้าใสเนี่ยไฟเขียว
ภูเขา
โอเค
เดี๋ยวสิຕັກໃຫ້ເບິ່ງເລີຍ ນີ້ຕຳສົ້ມຫຼືຕຳປູນີ້ ໜ້າຕາດ້ວຍ ເປັນຕາສະແຕກຫຼາຍ <laughs> ຄລິບກູຍັງເມຍ ກູບໍ່ມ່ວນໄປຫາລົງອະ <laughs> ເອີ ນັ້ນ ລືມບັກນາວ
โม กลับไปจะแล้วขนาดนะ
มะนาวใส่สุดท้าย
นี่
ไม่ใช่ อันนั้นขวดพลาสติกไม่ใช่เหรอ
เอาเป็นขวดแก้วอ่ะ
เออ ตะกี้ได้ยินบอกขวดแก้วปะ
เออ ไม่ฟัง
เลมอน บ้านผมเอิ้นเลมอน
ในห้องยิบ จานใส่ไก่
ຕັ້ງມາເຂົ້າເລີຍ ເອົາຖ້ວຍໄປໃຫ້ພີ່ເລີຍ ພີ່ມີແກງໜໍ່ໄມ້
แกงหน่อไม้
ເກັບໜ້າບ້ານໃສ່ເລີຍ ໝາກນາວເດີ້ ຖ້າສົນໃຈກໍສັ່ງຊື້ໄດ້ເດີ້ ແຊບເນາະ ເຂົ້າໄປເລີຍໃນແກຣັບ ໃນຟູດແພນດ້າ ປາຊອນແຊບນົວ.
ສັ່ງລຳປາງມາສົ່ງຊຽງໃໝ່ອີກເນາະ.
ຄົນຂາຍກໍງາມງາມເລີຍ.
ບໍ່
ເອີ ຫ້າມຈີບເດີ້ ຈອງແລ້ວ. ບໍ່ໄດ້ ຄົກມັນໜ້ອຍ ຕຳໃສ່ໝໍ້ແມ່ງເລີຍ. ຫອມ ຫອມ ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ເບິ່ງແຕ່ໜ້າຕາມັນນະ. ຈິງໆແລ້ວ ເຮົາກໍມັກກິນຕຳບັກຫຸ່ງຢູ່ແລ້ວ ຕຳກິນທຸກມື້. ມີເມຍກໍຢາກໃຫ້ເມຍຂາຍຕຳບັກຫຸ່ງຢູ່ແລ້ວ ມີຜູ້ສາວນະ.
ມັນຊິແຊບບໍ່ຫຼາຍໆປານນີ້. ມາທ່ານຜູ້ຊົມ ໃຫ້ເບິ່ງໜ້າຕາມັນເນາະ. ມັນກໍຍັງແຊບຢູ່. ໄດ້ກິນຈັກຄົນວະນີ້? ໂອ້ຍ ແຊບອີ່ຫຼີ ບໍ່ພໍສົມ. ອາຫານງ່າຍໆເນາະ ບ້ານເຮົາ. ໃສ່ບໍ່ພໍ ໃສ່ໄປອີກ.
ກິນລະ.
ຕຳສົ້ມ ຕຳສົ້ມ ກິນກັນປະ?
ເອົາໄດ້ເລີຍ.
ມາ
ວັນນັ້ນນະ
ວັນນັ້ນມັນຍອມແລ້ວນະ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ ຊື້ມາໃໝ່. ມາ ຈິມມາ ລອງຈິມມາ. ຕິຈອມ. ຈິມ ດຽວຈິມ ດຽວຈະໃສ່ຕອນປາແດກ. ໂອ້ຍ ຂາດບໍ່ໄດ້ເດີນີ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ຕອນປາແດກນີ້.
ໃສ່ຕອນ
ນີ້ໆໆ ບັກແຊບເລີຍ.
ໃສ່ທີ່ນັ້ນນະ ໃສ່ໄອ້ທີ່ເປັນຂວດນະ.
ອັນນີ້ໃສ່ແລ້ວນີ້ ໃສ່ແມ່ບຸນລ້ຳຝາແດງ. ອັນນີ້ຈະໃສ່ຕອນປາແດກ ເຮົາມັກກິນຕອນປາແດກ. ຊີມແລ້ວກໍບອກທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ວ່າມັນເປັນຈັ່ງໃດລົດຊາດ <laughs> ເປັນໃດ? ມີຄົນມາຊີມນຳ ເນັດໄອດອລ.
ຕອນປາແດກ ກໍບໍ່ນະ ປາກະດີຕົວ
ຊອບກິນ. ໂອ້ຍ ພໍລະ ຝາ ຝາ ກໍໂອ້ ປູກເປັນທີ່ປູກอะไรไม่ยิ้ม
ເອີຍ
ແບ່ງຊາແມ່ ແບ່ງກ່ອນ.
ບໍ່ ບໍ່ ກິນແລ້ວ. ຮູ້ຕ້ອງ
ກິນຢ່າມາຮູ້ຕ້ອງວະ. ຊີມສ່ຳໃດກໍຍັງແຊບຄືເກົ່າອະ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ເຄີຍຮູ້ບໍ່ເຄີຍເຫັນ ເບິ່ງແມ ຈານບັກໃຫຍ່ນີ້ ໂອ້ แซ่บ รับรองความอร่อย โอ้ย ดู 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 ອັນນີ້ກໍບ່ອນເຮັດງານເນາະ. ໂອເຄ ຂໍຈົບຄລິບນີ້ພຽງສ່ຳນີ້ເນາະ. ຊິແຊບບໍ່ແຊບ ດຽວກໍມາຕໍ່ກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງ.